สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 19:30 น.นะครับ ไฟบ้านของผม ที่ท่านเห็นนี้ก็คือ เป็นไฟที่ได้จาก แผงโซล่าเซลล์นะครับที่ชาร์จไว้กลางวันแล้วก็ มาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ NMC นะครับ ก็คือ ไฟนี่ ใช้ฟรีนะครับช่วงนี้ก็คือใช้จากแบตเตอรี่ ก็มีบ้านผมหลังเดียวนะครับ ที่ ใช้ไฟโซล่าเซลล์นะครับ ตอนนี้ไม่มีฝนตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของผมเนี่ยจะเหลือ แบตกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ อันนี้เป็นแผงโมโนนะครับ380 วัตต์ 8 แผงนะครับอนุกรมกันแล้วก็มาเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ ขนาด 5.5 กิโลวัตต์ แล้วก็มาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ NMC นะครับ ระบบ 48 โวลต์ ที่ 120 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับ เนี่ยไฟทั้งหลังเลยนะครับ ใช้จากแบตเตอรี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับใช้มาจะ2 ปีแล้วนะครับ ใช้ดีมากครับผม เป็นแบบ high volt ครับ อันนี้ไม่มีไฟหลวงนะครับ อันนี้ใช้จากแบตอย่างเดียวล้วนๆนะครับ โวลต์ก็คือ 54.8 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีโหลดอยู่แค่ 434 วัตต์นะครับ แล้วก็บิลค่าไฟก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาเดาเล่นๆกันดูนะครับว่า บิลค่าไฟผมเนี่ยใช้กี่หน่วยแล้วก็ เสียเงินเท่าไหร่นะครับ ก็คือ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน แล้วก็วันนี้มีข่าวสาระดีๆมานำเสนอเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับเดี๋ยว จะเล่าให้ฟังนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ NMC นะครับ ระบบ 48 โวลต์ 120 แอมป์นะครับ ซึ่งผมประกอบขึ้นมาเองนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 38,000 นะครับ ใช้มาจะ 2 ปีแล้วครับ ครับ และทุกวันเนี่ยผมก็ได้จดเลขมิเตอร์ไฟนะครับ ลงในตาราง Excel นะครับ ซึ่งผมก็จะได้ทราบว่าแต่ละวันผมใช้ไฟไปกี่หน่วยนะครับ ซึ่งผมคิด ก็ คิดไปแบบคร่าวๆนะครับ คือหน่วยละ 4 บาทนะครับ เพราะว่ามีส่วนลดมีค่า FT อะไรอีก ซึ่งผมก็อย่างเดือนนี้ผมก็ใช้ไป124 หน่วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ 495 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู บิลค่าไฟของจริงนะครับ ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ครับนี่ก็เป็นบิลค่าไฟของบ้านผมนะครับ ก็เดือนนี้เสียจริงอยู่ที่ 477.37 บาทนะครับ ก็ที่เขามาจดไว้ก็อยู่ที่ 122 หน่วยนะครับ ที่ใช้ไป ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ และสำหรับเดือนที่ใช้มากที่สุดเลยก็คือเดือนพฤษภานะครับ คืออยู่ในช่วงหน้าร้อนพอดีนะครับ อันนั้นใช้ไป 272 หน่วยนะครับ แล้วก็ลดลงมาโดยตามลำดับนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เสียแค่ 122 หน่วยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเนี่ย เสียค่าไฟเดือนละเท่าไหร่นะครับ ครับและบริษัทโซลาร์เซลล์ในจีนนะครับ ไปไม่รอดนะครับ ประกาศล้มละลายเซ่น oversupply นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเจ้อเจียงอัคคัมนะครับ ในจีนยื่นล้มละลายเป็นรายล่าสุด เซ่นปัญหาการผลิตล้น สงครามราคาดุนะครับ แข่งขันไม่ได้นะครับ บริษัทเล็กเลยขาดทุนยับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าบริษัทผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์เจ้อเจียงอัคคัมโฟโตอิเล็กทริกเทคโนโลยีนะครับ กลายเป็นบริษัทล่าสุดในจีนที่ต้องประกาศล้มละลาย หลังจากอุตสาหกรรมแผงโซลาร์ในจีนเผชิญปัญหา oversupply อย่างหนัก และการแข่งขันในสงครามราคาอย่างรุนแรง รายงานระบุว่าเจ้อเจียงอาคัมเป็นบริษัทรายล่าสุดที่ต้องประกาศล้มละลาย หลังจากได้รับคำสั่งศาลให้เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างกิจการ เนื่องจากเจ้าหนี้รายหนึ่งระบุว่าบริษัทไม่สามารถชำระหนี้ได้และขาดความสามารถในการชำระคืนหนี้ทั้งหมด ทั้งนี้บริษัทดังกล่าวอยู่ในเครือของเจ้อเจียงอัคคัม นิวเอเนอร์จีเทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทพลังสะอาดในหังโจวและจดทะเบียนในตลาดหุ้นเซินเจิ้นมาตั้งแต่ปี 2011 บริษัทแม่เริ่มรายงานการขาดทุนสุทธิมาตั้งแต่ปี 2519 จนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้ประกาศระงับการผลิตโมดูลและแผงโซล่าในบริษัทลูก 4 แห่งจากบริษัทในเครือทั้งหมด ซึ่งรวมถึงบริษัทที่เพิ่งล้มละลายล่าสุดนี้ด้วย ด้านตลาดหุ้นเซินเจิ้นสั่งระงับการซื้อขายหุ้นของอัคคัมมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว หลังจากราคาหุ้นลดลงต่ำกว่า 1 หยวน เป็นเวลา 20 วันติดต่อกัน ทั้งนี้บริษัทผู้ผลิตแผงโซล่าในจีนจำนวนมาก โดยเฉพาะบริษัทขนาดเล็กกำลังเผชิญภาวะระส่ำจนต้องเข้าสู่การปรับโครงสร้างหนี้ หรือประกาศล้มละลาย โดยไม่สามารถอุดช่องโหว่ทางการเงินได้ง่ายๆ เหมือนบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสายป่านยาวกว่า ก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมบริษัทกานซู่โกลเด้นโซล่าซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตแผงโซล่ารายเล็กจากมณฑลกานซู่ ก็เพิ่งเข้าสู่กระบวนการต่อรองกับเจ้าหนี้ ก่อนเข้าสู่การปรับโครงสร้างฟื้นฟูกิจการ ในขณะที่บริษัทรายใหญ่อย่าง ลอนจีกรีนเอเนอร์จีเทคโนโลยี แม้จะขาดทุนนับพันล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังสามารถประคองตัวต่อไปได้จากการระงับการผลิตและเลิกออฟพนักงานโดยก่อนหน้านี้ บริษัทเพิ่งประกาศเลิกออฟครั้งใหญ่ถึง 24,000 ตำแหน่งมาแล้ว และจีนมีพลังงานโซล่าและลมเกือบ 2 เท่าของทั้งโลกนะครับ รายงานระบุว่าจีนมีความสามารถผลิตพลังงานจากโซลาร์เซลล์ได้ถึง 180 กิกะวัตต์นะครับ และพลังงานลมอีก 159 กิกะวัตต์ รวมกันแล้วเป็น 339 กิกะวัตต์ ซึ่งมากกว่าแบบไม่ทิ้งฝุ่นนะครับ เมื่อเทียบกับสหรัฐซึ่งอยู่ที่ 40 กิกะวัตต์นะครับ อย่างไรก็ดีตัวเลขดังกล่าวนับแค่พลังงานจากฟาร์มโซล่าขนาดใหญ่ที่พลังงานได้มากกว่า 20 เมกะวัตต์ขึ้นไปและจ่ายไฟเข้าสู่สายส่งได้เลยทันที ซึ่งหมายความว่าศักยภาพของจีนยังสูงกว่ามาก เนื่องจากอุตสาหกรรมแผงโซล่าในจีนราว 40% เป็นบริษัทขนาดย่อมนะครับ ลงมาที่ไม่ได้ถูกคำนวณด้วย รายงานดังกล่าวอ้างด้วยว่าระหว่างเดือนมีนาคม 2566 ถึงมีนาคม 2567 จีนติดโซลาร์เซลล์นะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ทำมา 3 ปีรวมกัน หรือมากกว่าของทั่วโลกครับและคาดว่าภายในสิ้นปี 2567 จีนจะมีพลังงานลมและโซล่ารวมกันทั้งสิ้นมากกว่า 1,200 กิกะวัตต์ หรือเร็วกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลปักกิ่งเคยตั้งเอาไว้ถึง 6 ปีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบริษัทในจีนที่ล้มละลาย ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาผลิตมากจนเกินความต้องการนะครับ ก็เลยก่อให้เกิดปัญหาล้มละลายเป็นแบบโดมิโนนะครับ ครับและผมก็หวังว่าอุปกรณ์แผงโซลาร์เซลล์และโมดูลทั้งหลายนี่ราคาน่าจะถูกลงกว่านี้อีกนะครับ ก็ถือว่าเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ จากการบริษัทจีนที่ล้มละลายไป เราก็จะอาจจะได้ของถูกลงนะครับ ครับผมก็มีข่าวในประเทศจีนมานำเสนออีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือปีเกิดเป็นเหตุ บริษัทจีนประกาศชัด ไม่รับคนเกิดปีจอเป็นพนักงานนะครับ บริษัทสัญชาติจีนแห่งหนึ่งระบุในประกาศรับสมัครงานอย่างชัดเจนว่าคนที่เกิดปีจอตามการนับปีเกิดแบบนักษัตริย์ของจีน ไม่ต้องส่งใบสมัครเข้ามาเพราะบริษัทจะคัดออกทันทีนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับผม เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยกันมากเกินไปนะครับ บริษัทแห่งนี้นะครับ อยู่ที่เมืองกวางโจวนะครับ ไม่ได้เปิดเผยชื่อของบริษัทนะครับ อยู่ในมณฑลกวางตุ้งนะครับ ตกเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตในประเทศจีน เมื่อบริษัทได้ลงประกาศรับสมัคร พนักงานแผนกธุรการสำนักงานโดยระบุคุณสมบัติข้อหนึ่งไว้อย่างชัดเจนว่าไม่รับสมัครคนเกิดปีจอนะครับ ซึ่งอัตราเงินเดือนถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับ ครับนี่ก็คือข้อความประกาศนะครับ เจ้าปัญหาที่ระบุข้อความที่ขีดเส้นสีแดงเอาไว้นะครับ ก็คือไม่รับสมัครคนที่เกิดปีจอนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม วันนี้ก็มีสาระดีๆมาให้ฟังกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ครั้งหน้าต่อไปยังไงเนี่ยผมมีข่าวดีๆนี่ก็จะมานำเสนอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ